เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา วันนี้พวกเราจะมาขับร้องบทเพลงคุณธรรมที่มีชื่อว่า ดวงใจทรพี เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
我们希望评委们对我们的表现感到满意。 And now, here is the show you all have been waiting for. Ladies and gentlemen, please welcome to see the show.
มือไกวเปโอลาเฮลูกลา อยู่หัวไร่ปลายนา อยากข้าบังฝน บ่มีโซฟาฟอง มีแต่สองมือจนจน สิกล่อมหน้ามนให้นอนหลับ สบาย เติบโตเป็นสาวผู้บ่าวมาลุ้มล้อมเพิ่น เดมือขอเงินแม่นี่ก็ยื่นให้ แต่หาล้างมือแม่บ่ได้ดังใจ เจ้าก็ด่าตะคอกใส่บ่เห็นใจแม่ เลย มือที่แม่เคยหอมเจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่ เท้าที่แม่ดูแลเจ้าถีบอีแม่จนหัวกำมำปากที่เคยป้อนเขาเจ้าด่าเจ้าเว้าบาดใจช้ำ เว้าใส่แม่จำจำบ่อยากให้แม่จนจน มือไกวเป โอลาเฮ ลูกลา ให้เจ้ากลับใจสา แม่สิให้ อภัยให้เบิดลมพุ่นบ่จังสำนึกน้ำตาไหล พอกะโลกเอินใส่แม่คงบ่ได้ยิน มือที่แม่เคยหอมเจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่ เท้าที่แม่ดูแลเจ้าถีบอีแม่จนหัวขมำปากที่เคยป้อนเขาเจ้าด่าเจ้าเว้าบาดใจช้ำ เว้าใส่แม่จำจำบ่อยากมีแม่ จนจน มือไกวเปโอละเฮลูกลา ให้เจ้ากลับใจสา แม่สิให้ อภัยให้เบิดลมพุ่นบ่จังสำนึกน้ำตาไหล ขอกะลงเอินใส่แม่คงบ่ได้ยิน โอเดนอความหักของแม่นี่ มีคุณค่ากว่าสิ่งใด ใส่หัวใจแทนความหัก หลอมร่วมกันขึ้นมาไว้ ลูกต้องเอาใจตั้ง ฟังคำสอนของแม่ ตอบแทนความหักแท้ของแม่นี่ อยู่ทุกวันเด้อ
พวกเราขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ